สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเสนอแนะ ในเรื่องของแผงควบคุมและแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Fire Alarm Control Panel นะครับสำหรับการเสนอแนะนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการบรรยายนะครับ ประกอบ PowerPoint ไปดูกันนะครับ อยู่ในจอตอนนี้นะครับก็คือ แผงควบคุมนะครับ หรือ Fire Alarm Control Panel ตัวย่อของมันนะครับ ชื่อย่อๆของมันก็คือ FCP FCP หรือแผงควบคุมและแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ นะ มันมีหน้าที่รับแจ้งเหตุการเกิดเพลิงไหม้นะครับ จากอุปกรณ์ตรวจจับเพลิงไหม้ และอุปกรณ์แจ้งเหตุด้วยมือนะครับ อุปกรณ์ตรวจจับเพลิงไหม้ ก็ได้แก่นะครับ อุปกรณ์ตรวจจับควัน อุปกรณ์ตรวจจับความร้อน อุปกรณ์ตรวจจับเพลิงเปลวไฟนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมาแสดง ผลนะครับ การเกิดเพลิงไหม้ ให้ผู้ควบคุมนะครับ หรือผู้ที่อยู่ในอาคารทราบนะครับ เป็นสัญญาณก่อนนะครับ 8.1 นะครับ การทำงานนะครับ สักครู่นี้ก็บอกแล้วนะครับว่าอุปกรณ์มันเป็นตัว อุปกรณ์เริ่มสัญญาณเนี่ย ก็คือจะทำงานตรวจจับนะครับ ตรวจจับการเกิดเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็จะส่งสัญญาณมาที่ FCP ส่งสัญญาณมาที่ FCP เสร็จแล้วก็จะทำให้ผู้ที่ควบคุม ดูแลอาคารนั้นทราบนะครับ ในเบื้องต้นเพื่อที่จะได้ไปตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่า มีการเกิดเพลิงไหม้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่มี การเกิดเพลิงไหม้อาจจะเกิดข้อขัดข้องนะครับ ก่อนที่เราจะดำเนินการต่อไป นะครับ การทำงานต่อของ FCP นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการเกิดเพลิงไหม้ก็สามารถที่จะ รีเซ็ตนะครับ รีเซ็ต นะ หรือว่าหยุดการทำงานนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับสำหรับ FCP การแจ้งเหตุของ FCP เนี่ยจะสั่งให้อุปกรณ์แจ้งเหตุนั้นเป็นแบบชนิดเป็นเสียงหรือจะเป็นแสงก็ได้นะครับ 8.2 นะครับ สักครู่นี้คือหลักการทำงาน 8.2 นี่คือชนิดของแผงควบคุมและแจ้งเหตุเพลิงไหม้ มีกี่ชนิดเดี๋ยวไปดูกันครับ ชนิดที่1นะครับ ชนิดทั่วไปนะครับ conventional นะครับ 2 ครับ ชนิดระบุตำแหน่งได้ addressable นะครับ 3 ครับ ชนิดเครือข่าย network นะครับ ชนิดของแผงควบคุมมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดด้วยกันนะครับนะ ชนิดทั่วไป ชนิดระบุตำแหน่งได้ แล้วก็ชนิดเครือข่าย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าชนิดทั่วไปเป็นยังไงครับ ชนิดทั่วไปเนี่ยนะครับ conventional เนี่ย ก็จะใช้กับวงจร ระบบไฟอะลามเนี่ยแบบ 2 สายนะครับ แบบ 2 สายและก็แบบ 4 สาย แบบ 2 สายและ 4 สายเป็นยังไง ผมได้นำเสนอแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆเกี่ยวกับส่วนประกอบของระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ ชนิดทั่วไปเนี่ยจะทำมาจาก วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และก็วงจรไมโครโปรเซสเซอร์ อันนี้คือตัวอย่าง riser diagram ของแผงควบคุมนะครับ ชนิดทั่วไป นะครับ ชนิดทั่วไป ก็จะมีทางด้าน Input นะครับ Input ก็โซน 1 โซน 2 โซน 3 นะครับ นะประกอบด้วย Smoke Detector Heat Detector และก็ Manual Station นะครับประกอบแล้วก็มี อุปกรณ์ปลายสายนะครับ End of Device มีตัวต้านทานนะครับ อันนี้ Input ครับ ตัวประมวลผลก็คือ FCP ตัวนี้ครับ แผงควบคุมระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ แล้ว Output ก็คือกระดิ่งนะครับ แล้วก็ End of Device อาจจะมีแผงแสดงผลเพลิงไหม้ด้วยครับนะตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบชนิดทั่วไป ต่อนะครับ ชนิดที่ 2 ครับ ชนิดระบุตำแหน่งได้ addressable นะครับ addressable เนี่ย มีชื่ออีก 2 ชื่อนะครับ ก็คือแบบ multiplex หรือแบบอัจฉริยะนะครับ intelligent นะครับ อันนี้ชื่อผู้ผลิตเขาตั้งนะครับเขาตั้งนะครับ แบบชนิดระบุตำแหน่งได้เนี่ยก็สามารถแบ่งได้อีก 2 อย่างนะครับ ก็คือแบบระบุตำแหน่งได้แบบเต็มรูปแบบครับ full addressable นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถบอกจุดเกิดเพลิงไหม้ได้แน่นอนครับ 100% ครับ เพราะในระบบมีตำแหน่งที่บอกแน่นอนนะเพียงตำแหน่งเดียว ก็คงจะพิเศษหน่อยนะครับ ราคาก็จะแพงด้วย นะหน้าตาเป็นนี้ครับ รูปอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ มีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาอีกเยอะเลยนะครับ ผมเสริมนิดนึงก็คือว่าอุปกรณ์เริ่มสัญญาณพวก smoke detector เนี่ยจะใช้กับแบบทั่วไปไม่ได้นะครับ มันจะเป็นเฉพาะของมัน เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์มันจะมีตัว S แล้วก็มีตัว A ห้อยไว้ A ก็ย่อมาจาก addressable นะครับ เป็น subscript อยู่ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เฉพาะของ Full Address นะครับ ส่วนแบบที่ 2 แบบกึ่งระบุตำแหน่งได้ Semi Addressable นะครับ การระบุตำแหน่งเนี่ยทำได้โดยการต่อผ่านอุปกรณ์ รับสัญญาณนะครับ รับและส่งสัญญาณ ก็มี Monitor Module นะครับ Zone Addressable Module นะครับ แล้วก็ Control Module ด้วยนะครับ Semi เนี่ยสามารถใช้กับอุปกรณ์เริ่มสัญญาณแบบทั่วไปได้นะครับ อันนี้จะ soft ลงมาหน่อย ราคาก็จะเบานิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่สามารถที่จะบอกตำแหน่งได้แบบ 100% นะครับ ก็จะกระชับเวลาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ จากแบบทั่วไป นะครับ ต่อนะครับ อันนี้คือ Riser Diagram นะครับ ของแผงควบคุมแบบกึ่งระบุตำแหน่งได้นะครับ Semi Addressable นะครับ ชนิดที่ 3 นะครับ ชนิดเครือข่ายหรือ Network ประกอบด้วย FCP นะครับ ที่ทำงานด้วย Microprocessor ตั้งแต่ 2 ชุดขึ้นไป เหมาะสำหรับ อาคารพิเศษขนาดใหญ่นะครับ ที่มีหลายๆหลังนะครับ เชื่อมต่อกันในระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ นะครับ นี่คือชนิดเครือข่าย มาดู 8.3 ครับ อุปกรณ์ประกอบที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์ประกอบที่สำคัญของ FCP หรือว่าตู้ควบคุมนะครับ ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ตัวตู้นะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องมีกุญแจเปิดปิด มีกุญแจไขเปิดปิดนะครับ ตู้นะครับ แล้วก็ตู้ต้องมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องบรรจุแผงควบคุมแผงวงจรนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เอกสารอื่นๆนะครับ หน้าแผงเนี่ยต้องมองเห็นไฟสัญญาณนะครับ ถ้ายืนอยู่ตรงหน้านี้ต้องมองเห็นนะครับ ไฟสัญญาณโดยไม่ต้องเปิดฝาตู้นะครับ สามารถซ่อมบำรุงได้นะครับ จากด้านหน้าตู้ครับ เปิดฝาแล้วก็ซ่อมบำรุงเช็ควงจรนะครับ เอกสารระบบแบบการติดตั้งใบรับรองการติดตั้งรายงานการตรวจนะครับ คู่มือการใช้ล็อกบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับ ในตู้ต้องสามารถบรรจุเก็บของพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เวลาตรวจสอบหรือว่าเช็คอะไรจะได้หาง่ายๆนะครับ จะได้ไม่หายไปไหน ต่อไปตัวตู้แล้วนะครับ ก็จะพูดถึงไฟแสดงสัญญาณนะครับ Indicator Lamp ครับ ไฟโชว์ทั้งหลายแหล่ครับที่หน้าตู้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ มี power ครับ Indicator show power นะครับ System Alarm นะครับ System Trouble นะครับ AC Power Fail Battery Fail Ground Fault Alarm Zone นะครับ แล้วก็ Trouble Zone นะครับ อันนี้ต้องเป็นไฟโชว์ที่หน้าตู้เลยนะครับนะโดยทั่วไปก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าถือว่าเป็น ข้อบังคับนะครับ ต่อไปมีตัวตู้แล้วมีไฟโชว์แล้วนะครับ มาดู ปุ่มกดหรือสวิตช์ควบคุมนะครับ Control Switch ก็จะมี Acknowledge นะครับ ปุ่มเนี้ยเอาไว้ เพื่อรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทำให้ เสียง buzzer เนี่ยหยุดนะครับ stop นะครับ System Reset ครับ Signal นะครับ Siren Lamp Test นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ นอกจากจะเป็น FCP แล้วก็ยังมีแผงแสดงผลเพลิงไหม้นะครับ Annunciator นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นตัวแสดงโซนการเกิดเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็บอกโซนนะครับประมาณนี้ ก็จะมีเป็นแบบข้อความนะครับ เป็นแบบแผนผังนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟโชว์ เป็นหลอด LED ครับนะ อันที่ 4 แบบไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือ ส่วนประกอบของ Annunciator นะครับ ต่อไป อีกตัวหนึ่งนะครับ ใน FCP ส่วนของ FCP ก็จะมี โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับอาคารใหญ่อาคารสูงนะครับ ก็ประโยชน์มันก็คือ เอาไว้สำหรับเกิดเหตุนะครับ นักผจญเพลิง หรือเจ้าหน้าที่เพื่อใช้ทำการสื่อสารติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมห้องอยู่นะครับ หรือศูนย์สั่งการดับเพลิงนั่นเอง โทรศัพท์เนี่ยมีข้อกำหนดดังนี้นะครับ โทรศัพท์ที่ใช้ในระบบไฟอะลาร์มเนี่ยจะต้องเป็นโทรศัพท์ที่ ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์ทั่วๆไป สายสัญญาณทั้งหมดนะครับ ต้องมีวงจรตรวจคุมด้วย ตรวจว่าสายขาดไหม สายช็อตไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วโทรศัพท์เนี่ยจะต้องติดตั้งนะครับ ในช่องบันไดเนี่ยทุกๆ 3 ชั้นนะครับ 3 ชั้นติดตัวหนึ่ง หรือตามห้อง ควบคุมระบบไฟฟ้าระบบน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นส่วนกลาง อันนี้คือโทรศัพท์ ถือว่าเป็นโทรศัพท์ฉุกเฉินก็แล้วกัน ทีนี้มาดู ตำแหน่งการติดตั้งแผงควบคุมครับ ตำแหน่งการติดตั้ง FCP ก็แล้วกันนะครับ แผงควบคุมเนี่ยมีอาคารใหญ่นะครับสำหรับอาคารใหญ่นะครับ อาคารสูงขนาดใหญ่พิเศษ สถานประกอบการพิเศษเนี่ย ก็จะติดตั้งอยู่ที่ศูนย์สั่งการดับเพลิงนะครับ ถ้าเป็นอาคารขนาดเล็กนะครับ ก็จะติดตั้งที่บริเวณที่มีคนเห็นนะครับ หรือห้องที่คนดูแลนะครับ อาคารอยู่นะครับ และก็ไม่ควรติดตั้งในสถานที่เปียก และก็ติดตั้งในพื้นที่ที่ สะดวกนะปฏิบัติงานได้ง่าย ซ่อมบำรุงประมาณนี้นะครับ ส่วนแผงแสดงผลนะครับ เมื่อกี้แผงควบคุมนะครับ อาคารติดตั้งอาคารใหญ่และอาคารขนาดเล็ก แผงแสดงผลเพลิงไหม้การติดตั้งต้องอยู่ในตำแหน่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน อยู่ในพื้นที่ทางอาคารหรืออยู่ในห้องควบคุมหรือศูนย์สั่งการดับเพลิง นะครับ ที่สามารถเข้าบำรุงรักษาได้ ก็ตัวนี้ก็จะติดข้างๆกับ FCP นั่นแหละครับนะ เพราะว่ามันใช้คู่กัน แผงแสดงผลเนี่ยจะติดตั้งนะครับ สูงจากพื้นนะครับ สูงจากพื้นอยู่ระหว่าง 75 ถึงเมตร85 เซนติเมตร หรือ 0.75 ถึง 1.85 เมตร โดยวัดจากขอบล่างของตู้นะครับ ขอบล่างนะครับ วัดลงมา สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของแผงควบคุมและแจ้งเหตุเพลิงไหม้ สุดท้ายก็คือขั้นตอนการแจ้งเหตุนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ แบบขั้นตอนเดียว และก็แบบหลายขั้นตอนนะครับ แบบขั้นตอนเดียวเนี่ย FCP ที่มีจำนวนโซนไม่มากส่วนใหญ่แล้วจะเมื่อตรวจจับเพลิงไหม้ได้แล้ว มันจะแจ้งเลยนะครับ แจ้งทันที กระดิ่งดังทันทีเลย อันนี้เรียกว่าขั้นตอนเดียว ถ้าเป็นหลายขั้นตอนนะครับ ยังแบ่งได้อีก 3 step เหมือนกันนะครับ หลายขั้นตอนเนี่ย ตอนที่1เนี่ยก็คือ FCP เนี่ยได้รับแจ้งเหตุ มาที่ศูนย์สั่งการดับเพลิงนะครับ แล้วศูนย์สั่งการดับเพลิงก็จะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดเราก็ทำการแก้ไขแล้วก็รีเซ็ต หรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดเพลิงไหม้ มันก็จะเดินหน้าไปโดยอัตโนมัติ อันที่2นะครับสำหรับหลายขั้นตอน แจ้งเหตุด้วยสัญญาณอพยพนะครับ อพยพเนี่ยเฉพาะนะครับ เฉพาะพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้หรือต้นเพลิง จากนั้นแล้วค่อยส่งสัญญาณเตรียมพร้อมนะครับ ในพื้นที่ที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ การแจ้งเหตุ เป็นระบบนะครับ เป็นระบบ อันสุดท้ายก็คือเอาแบบที่1กับแบบที่2มารวมกันเลย นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการแจ้งเหตุเพลิงไหม้ บางทีเราจะเห็นนะครับ จะเห็นสังเกตเห็นนะครับ จะมีจุดรวมพลนะครับ อันนั้นคือสำหรับ เกิดเพลิงไหม้หรือเกิด การแจ้งเหตุเราจะต้องมารวมพลเพื่อเช็คชื่อคนหรือว่าเช็คจำนวนคนนะครับ เพื่อจะได้ทราบว่ามีเท่านี้เหลือเท่าไหร่อยู่ในตัวอาคาร นะครับสำหรับ แผงควบคุมและแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ Fire Alarm Control Panel ก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับนักศึกษาก็ขอให้โชคดีนะครับ ในการทำแบบทดสอบ สุดท้ายขอฝากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อไปนะครับ ที่ผมจะได้จัดทำขึ้น สวัสดีครับ